สวัสดีครับกับผมนายสุกร
อะไร
พูดหน่อยเร็ว
ฮะ
ฮะ อันนี้กูพูดให้
ตะทอน
พิธีกรไปเราต้องคน
สวัสดีค่ะ
นุกเป็นพิธีกรนุกชำนาญนั่นมาอะไร
โอ้ยจิบจิบ
คนนี้เงียบมากครับ
อันนี้เงียบ
ชื่ออะไรอะครับ ยุ่งกับกู <laughs> อย่ามายุ่งกับกู
โชว์อีกแล้วปอ
ความควายอะ
นุก นุก มีคนหนึ่งอะนุก
จะหลบทำไม ปกติมึงก็ลากอะไรอยู่ในโคลน
บ้า
นุกมีสองคนนะนุก
เสื้อฟ้านี่ใครอะครับ อ๋อไม่รู้จักครับคนนี้นักท่องเที่ยวที่เกาหลี
คนไทยโยงใจนั้นนะก็น้องน้องนี้เหรอ
ปอนี่รู้สึกไงที่มาเที่ยวนี่ครับ
กูว่าเฉยๆกูไอ้เหี้ย
เจครับขี้หรือยังวันนี้
แล้วทัดไม่แบ่งไม้ยางเหรอครับวันนี้
โอ้ยเฮียแบกเหนื่อยแล้ววันนี้มาพักผ่อน
เกาหลีมันจะไปแบบโอ้โห